Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Swalla la la.
ดีจ้า โดยในตัวของคลิปเนี่ยผมก็จะมาแนะนำตัวของ Beryl กันนะ Beryl เนี่ยเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์มาก คือคุณจะไปเล่นเป็น damage ก็ได้ จะไปเล่นเป็น sup ก็ได้ หรือจะเอา Beryl ไปทำเป็นตัวฟาร์มด่านก็ยังได้ คือไปไปได้ทั้งไปได้หมดเลยตอนนี้ แต่ถ้าจะไปเล่นอ่า damage เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกันเรื่องนี้ โอเค เรามาดูการ์ดกันก่อน การ์ดนี่ผมขอไม่พูดหมดนะขี้เกียจพูดหมด ขอพูดหลักๆที่เราใช้กัน มาเริ่มที่ใบแรก Opening File การ์ดใบนี้ถ้ายังไม่ Epiphany ก็ยิงยิงทำ damage เฉยๆถ้าเรายังไม่ได้ใช้แล้วเก็บไว้แล้ว turn หน้าเราก็จะได้ตีเพิ่มอีกหนึ่งฮิตนะ แต่เมื่อไหร่เราเอา Epiphany ปุ๊บ มันจะมีใบนี้ที่มันติดอ่าอัปเกรด ใบนี้เมื่อเราใช้ปุ๊บ แล้วเรามีการ์ด retain ที่เป็นตัวของน้องเนี่ยที่เป็นการ์ดที่น้องถืออยู่อ่ะเป็นของน้องอ่าแล้วเราเรายังไม่ได้ใช้เราถือไว้ใช่ปะพอจบ turn น้องก็จะยิงฟรีตามจำนวนการ์ดที่เราถือไว้ คือไม่แน่ใจเห็นภาพกันเปล่า เอาเป็นว่าถ้ามีการ์ดที่ติด tag retain แล้วน้องถือไว้ ก็จะยิงฟรีตามจำนวนการ์ดใบใบนั้น อย่างเช่นเรามี สองใบก็ยิงสองที่ผมเข้าใจนะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นบิวน้องเป็นสายโจมตีนะ ก็จะเป็นใช้การ์ด Opening File แล้วก็ใช้ Epiphany เป็นอัปเกรด แล้วก็สายจั่วสายจั่วนี่เป็นสายเป็นสาย sup เนาะเราก็จะใช้การ์ดกินช็อกโกแลตการ์ดใบนี้ใช้ cost ศูนย์จั่วสามใช้ cost ศูนย์แต่จั่วสามอ่ะใช้แล้วจั่วสามก็โง่เป็น <laughs> เป็นการ์ดที่ง่ายๆ และโหดแค่นั้นแหละ ส่วน Epiphany นี่ผมมองว่าใช้ได้หมดเลยนะ มีแค่ใบนี้แหละที่ผมใช้แล้ว <laughs> ลองใช้แล้วมันถ้าไปเล่นสายตีเอาเอาการ์ดตี manual นี่ผมว่ามันก็ได้อยู่มั้งแต่ผมลองแล้วอ่ะมันไม่แรงอ่ะมันมันไม่ค่อยดีแล้วกันเอาเป็นว่าใบอื่นผมเอ่อใบอื่นผมมองว่าได้หมด แต่ถ้าให้แนะนำสุดๆผมก็น่าจะใบนี้แหละ กินแล้วเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็จะมีอ๋อใบใบนี้ใบนี้ก็ได้ใบนี้ก็ใช้ได้แต่ไม่มี Epiphany กัน เอาเป็นว่าหลักๆแค่สองใบแล้วกันมี Opening File กับช็อกโกแลตแค่นั้นแหละ ต่อมาเป็น partner partner นี่ถ้าให้แนะนำจริงๆ ตอนนี้ก็ใช้เท่าที่เรามี เรามี partner อันไหนเราก็ใช้อันนั้น แต่ถ้าเป็น partner partner สีทองผมว่ามองว่าอันนี้ก็ไม่เลวนะ เพิ่ม morale ให้เรา แต่อันนี้ก็การ์ดใบนี้มันทั่วถึงทั่วมันใช้ง่ายกว่า คือใช้ปุ๊บจั่วการ์ดอัปเกรดให้เราประมาณนั้น ถ้าไม่แต่ถ้าจะเล่นสาย Extra Extra Attack นี่ใช้การ์ดสีดาว เอ้ยใช้การ์ดสีเทาไปก็ได้นะ การ์ดสีเทานี่เอา Attack เปอร์เซ็นต์สิบหกเปอร์เซ็นต์เออผมขอพูดหน่อย ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า Attack Extra Attack เนี่ย Extra Attack มันจะมันคิดคำนวณ damage ยังไงนะของ Beryl ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้ โอเค partner ประมาณนี้ ถ้ามันจะมี partner อีกตัวหนึ่งที่เป็นสีรุ้งนะ ชื่อว่ามาลินมั้ง อันนั้นก็ใช้ได้ถ้าใครมี ส่วน skill เนี่ย คือเอาจริงๆนะ น้องแทบไม่ต้องอัพ skill เลยก็ได้ แต่ถ้าสำหรับคนที่อยากอัพ ผมแนะนำอัพข้างบนนี้ ข้างบนตรงได้แหละตรงนี้ขึ้นไปอัพได้หมดเลย เป็นการเพิ่ม damage ให้น้อง เป็น damage ส่วนตัวของน้องนะ แต่เอาจริงๆผมไม่อยากแนะนำให้อัพเท่าไหร่เพราะมันตอนนี้มันค่อนข้างเปลืองทรัพยากรนะ แต่หลังจากอัปเดตแล้วเนี่ยก็ค่อยว่ากันพูดถึงเซตกันละกันบิวเดี๋ยวค่อยว่ากันเซตนี่ถ้าเล่น Extra Attack ก็ใช้ใช้ Artifact ที่ติดออฟลอง Extra Attack ไว้เยอะๆ เพราะว่ามันไม่มีเซต Extra Attack นักขนาดนี้นะ อันนี้คือที่ผมแนะนำแต่ถ้าอยากได้ combo set ก็แนะนำสอง cri damage แล้วก็สอง Attack นะ แล้วก็อีกอันนึงก็ไม่เป็น เอช พี ก็ Def นี้อันนี้ถ้าให้เล่นอ่าเล่น combo set ประมาณนี้ ส่วนกลุ่มดาว กลุ่มดาวนี่อ่าหนึ่งถึงห้านี่เฉยๆนะ แต่หกเนี่ยหกนี่ถ้าใครอยากเล่น Beryl สาย Extra Attack นี่ต้องมีเหมือนที่ก่อนหน้านี้ผมพูดว่าเออมันมีเงื่อนไขใช่ไหมตัวมันตัวมันมีเงื่อนไขที่จะเล่น ถ้าอยากเล่น Beryl ให้มันเก่งๆเนี่ยมัน <laughs> ไม่ใช่เล่น Beryl ให้เก่ง ถ้าอยากเล่น Beryl ให้มันแรงๆเนี่ยก็ต้องมีกลุ่มดาวหกเพราะว่ากลุ่มดาวหกนี่มันจะทำให้ Beryl เนี่ยได้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Extra Damage ฟรีๆเลยนะ ถ้ามีนี่เห็นแบบมันต่างต่างกันลี้ลับเลย แต่ผมไม่มีอะผมก็ตอนแรกก็งงอยู่ทำไมมันเบาวะทำไมผมยิงยิงไม่แรงเหมือนคนอื่นหรอไอ้เชี่ยผมไม่มีผมไม่มีกลุ่มดาวหกนี่ว่ะโอเค ตามนี้ต่อมาก็จะเป็นบิวบิวนี่หลักๆ เขาจะใช้กันอยู่สองบิวแต่มันจะมีอีกบิวหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆรู้กันเปล่าแต่เดี๋ยวผมแนะนำบิวแรกบิวแรกจะเป็นบิวสายจั่วบิวนี้ไปเล่นกับทีมไหนก็ได้ที่ต้องการตัวจั่วเพิ่มไอเดียของบิวนี้ก็จะเน้นก๊อปช็อกโกแลตมาให้ได้เยอะๆเพื่อเพื่อไปจั่วการ์ดให้กับตัวหลักของเรา ส่วนไอบิวที่สองจะเป็นบิว Beryl สายสายโจมตีนะสายแบบยืนตี บิวนี้ไอเดียก็จะเน้นก๊อป Opening File ให้ได้เยอะๆ อย่างต่ำนี่ผมมองว่าสามใบนี่ก็หรูนะสามใบก็หรูแล้วแต่ผมมีแค่สองใบอ่ะก็ตามนั้น ส่วนอีกไอ้บิวหนึ่งนี่ผมผมยังไม่ได้ทำนะ แต่ผมเห็นคนอื่นคนอื่นเขาทำมาคือไอ้บิวสายฟาร์ม เราจะไปก๊อปก๊อปไอ้ไอ้ผู้หญิงยิงยิงปืนอ่ะไอ้ใบนั้นอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ เราจะเราจะทำใบเราจะซื้อใบนั้นมาจากร้านค้าให้ได้เยอะแล้วก็ใส่ให้กับตัวน้องนะ คือเอามันเอาไว้ฟาร์มอ่ะ แต่ผมเห็นบางคนมันบิวไว้บิวไว้ซะดีเลย เอาไปยิงในหอก็ได้ โอเคบิวทั้งหมดของน้องที่ผมมองว่ามันพอใช้ได้หรือมันดีก็มีแค่นี้แหละ จะมีอีกบิวหนึ่งที่ผมลองไปเล่นแต่มันไม่ work คือไอ้บิว Beryl สายสายใช้ skill คือใช้ใบนี้ใบนี้นี่แหละ ใบนี้ทำ damage ซึ่งผมลองแล้วไม่ไม่ดีไม่ดีเลย คือมันไม่แรงอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าผมเล่นผิดหรือเปล่าแต่นั่นแหละผมเล่นแล้วมันไม่แรงอ่ะ มันเหมือนขาดอะไรไปก็ไม่รู้อ่ะ โดยหลักๆก็จะเล่นกันอยู่สองสามบิวนี้แหละ ส่วนทีมใช่ ผมเกือบลืมพูดทีมอีกละ ทีมของน้องนี่ ขอพูดทีมแรกก่อนกันทีม Extra Damage ทีมยืนตี ก็จะมี Beryl แล้วก็เบโรนิก้าเราจะมี key หลักสองตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่จะเป็นตัวเสริม จะเอาตัวเอาตัวไหนมาก็ได้เป็นมาจั่วกะมาจั่วการ์ดให้หาให้ตัวของ Beryl หรือจะเอาตัว heal มายืน มายืนช่วยค้ำประคองทีมก็ยังได้ แต่หลักๆจะมี Beryl กับเวโรนิก้าส่วนที่ทีมที่สองนี่จะเป็นทีมสาย sup ก็เราสามารถโยนน้องเนี่ยไปอยู่กับตัว main ดี พี เอส เราได้ทุกตัวเลย คือเราปั้นน้องมาเป็นสายจั่วเราไปโยนไปอยู่กับตัว ดี พี เอส หลักเราเพื่อจั่วการ์ดหาการ์ดหลักที่เราจะใช้ประมาณนั้น ส่วนทีมสามที่ผมพูดไปก็ทีมฟาร์มฟาร์มเนาะจำได้อยู่นะไออันนั้นก็เหมือนทีมแรกเลยคือจะเล่น Beryl กับไอเวโรนิก้าเราก็เวโรนิก้าเราก็จะหยิบไอ้นี่เหมือนเราก็จะถือไอการ์ดที่ผมพูดเหมือนกันในผู้หญิงถือปืนอะผู้หญิงถือปืนเยอะๆแล้วก็ไปยิงในไปเคลียร์ด่านในใน simulate เอาประมาณนี้ไอเดียทีมฟาร์มก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งตัวของ Beryl ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ผมพูดไปนะมันมีอะไรผิดพลาดหรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่าที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้เอ่อไม่ได้เอาชีตหรืออะไรเงี้ยมาวิเคราะห์มาลงลึกขนาดนั้นว่าใส่อันนู้นใส่อันนี้ damage มันเพิ่มขนาดไหนนะยังไม่ถึงขนาดนั้น ส่วนใหญ่ที่ผมพูดไปนี่จะเป็นประสบการณ์ที่ผมได้เล่นตัวของ Beryl มามากกว่า เพราะงั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดประการไหนตรงไหนก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ช่วยเตือนผมด้วยในคอมเมนต์แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรละขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
落ち着いて打ちましょう。せーの、準備頑張ってください。確認します。準備できました。さあ、落ち着いて。はっ。慎重だ。準備できました。ましたか。
<laughs>
本館は待機中。本館が助けようぞ。さあ、相手は誰かね。本館は待機中。さあ、相手は誰かね。本館は待機中。
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. My heart rages around like an ocean.